สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับเมื่อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งครับได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้าหน่ยครับ เอฟ ซี น้าหน่ยฝันแม่นครับงวดที่ผ่านมาครับ เอฟ ซี ห้าแปดห้าแปดเข้าจังๆเนาะครับเนาะฝันเห็นผีเด็กน้อยครับมาบอกครับ เอฟ ซี เมื่อนี้ก็ต้องตามต่ออีกครับยินข่าวว่าฝันดีครับ เอฟ ซี ผีเด็กน้อยมาหาอีกแล้วครับมาบอกเลขจ๊ะๆว่าสันครับ เอฟ ซี มาขึ้นรถกระบะคันเก่าครับมาขึ้นรถกระบะคันเก่ากินขนมน้ำครับ ขยมท้ายรถครับ เอฟ ซี บอกเลขจ๊ะๆครับสิเป็นสองตัวหรือสามตัวเนาะไปรับชมรับฟังกับน้าหน่ยครับ ครับผม เอฟ ซี งวดที่ผ่านมาครับ เอฟ ซี เนาะผีเด็กน้อยครับนี่มาขึ้นรถกระบะคันนี้ครับ เอฟ ซี มาขึ้นขยมขึ้นซ่อนท้ายรถกระบะครับ เอฟ ซี ทะเบียนรถน้าหน่ยสามแปดห้าสองครับสามตัวก็เคยถูกมากครับ เอฟ ซี แปดห้าสองเนาะงวดก้อนๆครับวังสองสามงวดที่ผ่านมาครับงวดนี้วันที่หนึ่งตุลาคมครับ เอฟ ซี เพิ่นฝันอีกแล้วครับฝันเห็นเด็กน้อยมาขยมกระบะรถคันนี้ครับขึ้นเด็กน้อยมาสี่คนครับ เอฟ ซี ผีเด็กน้อยมาสี่ตัวสี่คนเนาะครับเนาะมาบอกจะจะว่าสันสิเป็นตัวไหนครับตอนนี้นาหน่ยครับพร้อมแล้วครับผมนั่งอยู่ทั้งผลครับมารับชมรับฟังกันครับมาแล้วครับสวัสดีครับน้าหน่ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม เอฟ ซี มามายับเข้ามาทางพี่ครับน้าหน่ยขยับเข้ามาทางนี้ก่อนนะครับคนฝันแม่นงวดก่อนงวดก่อนนี่ได้แปดห้านะครับห้าแปดแปดห้าเนาะน้าหน่ยเนาะ
ครับ ครับผม
เพิ่นไปทำบุญมาแล้วเด้อครับ เอฟ ซี
ครับ
เดี๋ยวเนาะครับเนาะขออนุญาตแป๊บหนึ่งทีมงานของเฮาก็มาหลายช่องครับ
ยับเข้ามาอีกนะคะนั่นน่ะ
ขยับเข้ามาครับน้าหน่ย
เข้ามาใกล้ๆหน่อยค่ะ
นี่ครับน้าหน่ยสระบุรีตัวครับ เอฟ ซี น้าหน่ยสระบุรีเนาะครับก็ตามต่อประจำงวดวันที่หนึ่งสิงประจำงวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกับน้าหน่ยครับสวัสดีครับน้าหน่ยสวัสดีคร
สวัสดีครับ สวัสดี
สวัสัดีค่
บ
ครับ
ะน้าหนุ่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
น้าหนุ่ย
ยูทูบ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อาพูดให้ เอฟ ซี ฟังหน่อย
งวดที่ผ่านมากับเขาเนาะค่ะเนาะ
น้าหน่ย งวดที่ผ่านมานี่นี่นี่เป็นทะเบียนรถครับ
ครับ แปดห้าห้าแปดครับ เด็กน้อย
ครับ
ผีเด็กน้อยมาบอก <chuckles>
แต่สามตัวก็เคยเคยถูกมาแล้วกับทะเบียนรถเนาะ
ครับ
ครับผมเอางวดนี้แหละครับสดๆร้อนๆนี่งวดนี้เนี่ย
วันนี้ก็ฝันนี่แหละครับ
ครับฝันยังไงครับ
ฝันอีก ฝันว่าไป ไปหาดอกไม้ ไปหาเห็ดนะครับ
ไปหาหน่อไม้หาเห็ด
ไป ไปที่เดิมนะครับ
ครับผม
ไปที่เดิม ไปที่เดิมก็ไปหาปลาด้วย ก็เตรียมฉบวกเตรียมแหไปหว่านปลาด้วย
ครับ
ก็เอารถไปครับ เอารถไปเอารถคันคันขาวนะครับเอารถคันขาวไป
ครับผม
รถคันขาวเนาะน้าหนุ่ยเนาะคันเดิมเหมือนเนาะ
ครับเอารถคัน ครับเอารถคันเดิมไป
ครับ
ก็ไปหว่านทีนี้เอาแหไปด้วยเอาแหไปหว่านปลาด้วย
ครับผม
ก็ไปตรงที่ ตรงที่ผีเด็กน้อยนะครับเขาว่าปลาหลาย ตรงนั้นมีบ่อมีแม่น้ำนะครับ มีแม่น้ำติดป่า หรือแม่น้ำติดป่าเขาว่าปลาหลาย
ครับ
ก็เลยเตรียมเอาแหไปด้วย
ครับ
ก็ไปหว่านแหเล่น ไปหว่านแหเล่น ไปหว่านปลา ก็ได้ปลามาครึ่งคุครับ
ครึ่งคุ
ครับผมได้ปลามาครึ่งคุ
โอ้ได้มาแบบเยอะเลย
ครับก็หว่านไปหว่านมาทีนี้ก็ตอนคืนนะครับ ช่วงช่วงสองสองสองสามทุ่มนะครับ
ครับ
สองสามทุ่มก็ได้ยินเสียงคุ้งแข้งคุ้งแข้งคุ้งแข้งอยู่บนรถ
ครับ
ก็ได้ยินเสียงคุ้งแข้งคุ้งแข้งอยู่บนรถรถก็จอดอยู่ข้างบนเนาะเราเราก็หว่านเราก็หว่านปลาอยู่เนาะบอกโอ้ผู้ใดมามาอยู่บนรถอีกเนาะ
ครับ
ก็ก็เลยชะเง้อมาดู ก็เห็นพวกผีเด็กน้อยแหละครับ
ผีเด็กน้อย
ผี ครับผีเด็กน้อยสามคนสี่คนนะครับเต็มรถกับเต็มรถกระบะ
ครับ
กระโดดคุ้ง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 อยู่หลังรถนะครับ
ขย่มรถ
ครับก็ขย่มรถอยู่หลังหลังรถขย่มอยู่นั่นแหละคุ้งเสียงคุยกันแค่ละวันนะครับ เราเราก็ไม่ได้ซื้อขนมมันด้วยเนาะเราก็ไปมองเราก็เดินขึ้นมาดู เดินขึ้นมาดูผีเด็กน้อย บอกอ้าวสนุกกันจังเนาะ <laughs> ผีน้อยก็หัวเราะชอบใจ ทีนี้เราก็ไปไปไปหว่านปลาเสร็จเราก็ขึ้นเก็บเก็บปลาแล้วก็มาหาผีเด็กน้อยวันนี้มีเลขไหมมาก็ถามนะครับวันนี้มีเลขบอกบอกเลขให้ไหมมันมันมันก็บอกอีกคนหนึ่งไว้หัวจุกนะครับ
ครับ
ไว้หัวจุกเลยนะ
อืม
เหมือนเหมือนแบบเหมือนแบบกุมารเลยนะครับ
เหมือนกุมารทองเลย
แบบเหมือนแบบกุมารนะไว้หัวจุกเดินมามานี่นะหนุ่ยนะหนุ่ยเดี๋ยวบอกเลขให้บอกเลขให้มัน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 ก็บอกเลขให้สองตัวแต่งวดนี้ไม่มีสามตัว
ครับ
มันบอกเลขให้สองตัวสามห้าห้าสาม
สามห้าห้าสาม
ใช่สามห้าห้าสามครับมันเลขเลขหางเดียวครับ
อืม ครับผม ครับ
มันก็บอกสามห้าห้าสามบอกไปเอาไปแทงงวดนี้นะหนุ่ยบอกถ้าเกิดถูกก็อย่าลืมซื้อขนมมาให้นะมันก็บอกเนี่ย
ครับ
อย่าลืมซื้อขนมมาให้ว่าแล้วมันก็ผ่านวิ่งกลับผ่านวิ่งกลับเข้าเข้าไปในป่านะครับ
ครับ
สงสัยบ้านอยู่ในป่า ลุงจะว่าจะเดินไปดูหน่อยครับ มัน มันมีในป่านั้นมันมีศาลมีอะไรไหมน่ะ ว่าจะ จะเดินไปดูข้างในป่านะครับ
ครับ
เผื่อมันมีศาลมีอะไร เราก็จะไปทำบุญทำทาน
น้าหนุ่ยได้ไปดูไหม หรือว่ายัง
เอ๊ยยังไม่ ยังไม่ทันเดินไปดูนะ แต่มันวิ่งเข้าป่าไปนะครับ
อ๋อ ครับ
วิ่งเข้าป่าไป มันก็นู่นน่ะไปอยู่นู่น อือ สงสัยมันจะมีศาลมีอะไร เดี๋ยววันหลังจะเข้าไปดูอยู่ครับ
ครับ
วันหลังจะเข้าไปดูอยู่ แต่งวดนี้ยังไม่ทันเข้าไปดู อืม เพราะเมื่อยแล้ว หว่านปลาก็เมื่อยครับ
เหนื่อย ครับ
ครับ ได้ปลามาครึ่งคุ
ได้ปลาครึ่งคุ
ได้ปลามาครึ่งคุแล้ว
ครับ
พอมันบอกเลขให้ มันก็วิ่งเข้าไปในป่าเลย สามคน สี่คน วิ่งเข้าไปในป่าเลย
โอ้
เราก็ เราก็หันกลับรถได้ เราก็ เราก็กลับเหมือนกัน กลับเหมือนกัน เราก็ไม่ได้เข้าไปดูในป่า
บอกเลขตัวไหนครับน้าหน่วยผีเด็กน้อยบอกตัวไหน
ส สามห้าห้าสาม ครับ
สามห้าห้าสาม
ใช่ อ หลักเดียวน่ะครับ
สามห้าหรือห้าสาม
สามห้า สามห้า ด้วย แต่น้าหนุ่ยก็บอก กลับ ก เล่นกลับกันด้วยนะ
โอ้ ผีเด็กน้อยบอกสามห้าแต่น้าหน่วยให้กลับกันด้วยห้าสามด้วย
ใช่ ๆ ใช่ ๆ เพราะมันเลขหางเดียวนะครับ
ครับ ครับ
เลขหางเดียว เลข สอง ตัว
สามห้าครับเอฟ
ครับ
ซี
แทงบนแทงล่างด้วย ก็เล่น
อืม
เล่นเอา
ตัดเล่นเอาเนาะ
ครับ
สามห้าห้าสามแล้วก็เป็นคลิปแรกที่ทีมงานมาติดตามกับเลขน้าหน่วยผีผู้เฒ่าผีผู้เฒ่าเจ้าที่เดินเดินออกจากโพนนี้มาหาไหม
เอ่อ ยัง ยัง ช่วงนี้ยัง ยังไม่มาหาเลย
ยังไม่มาหาเนาะมาแต่
ใช่ ยังยัง แต่โดยมากจะมาช่วงนู่นใกล้ ๆ หวยออกนู่นน่ะครับ
ครับ แล้วที่ผีผู้เฒ่าหัวงอกเดินออกจากโพนนี้มาบอกตัวไหนครับ
เจ็ดสามสอง ครับ สาม ตัว
เจ็ดสามสอง
ใช่ครับ เจ็ดสามสอง
อืม เจ็ดสามสองเนาะ
ครับ
ครับเลขมักน้าหน่อย
เลข เลข เลขมักอะ ห้าสอง ใกล้เคียงกับ
ห้าสอง
ห้าสาม อีก <chuckles> ไม่
<laughs> ใกล้เคียงกัน
เขียนลงใส่กันเนาะ
ครับผมใกล้เคียงกันอีก
อืม
ก็แทงด้วย
อ่ะ
เขียนลงใส่กันเนาะเอฟ
ห้าสองห้าสามนี่แหละ
ซี
ครับ
เป็นเลขผีผู้เฒ่าบอกสามตัว
ครับ ผีผู้เฒ่า
นี่เขียนใส่ตรงนี้ทองมีสามดาว
สามตัวสามตัว
เขียนสามห้าตรงนี้เลยเอาปากกามาหน่อยครับ เดี๋ยวเขียนให้นะครับ
สาม ตัว สอง ตัว ใส่ไปโลดนะงวดนี้
ครับ ทะเบียนรถของน้าหน่อยก็คือสามแปดห้าสอง
ครับผม สามแปดห้าสอง
ก็ตรงกันถ้าตัดเล่น
ครับ
นะครับ
ครับ ห้าสองห้าสาม
ทะเบียนรถสามแปดห้าสองครับสามแปดห้าสองครับ
ครับ
นะครับ
ก็วนเวียน วนเวียนกันอยู่ข้างในนี่แหละ
อ่ะ
<chuckles>
เดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวจะจะจดให้ เอฟ ซี เพิ่มเติมตัวเลขสามห้านะครับ
เจ็ดสามสอง สามห้าแล้วก็เลขมักห้าสอง
อ่ะสามห้าครับ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ครับ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ให้ทีมงานบ่าวแอมเลาะทุ่งครับเอาไปสิถามหยังบ่าวแต้มพารวยจ้าปอดทองมีสามดาว
ผีเด็กน้อย
แล้วเลข อ้าวมันก็เป็นอย่างนี้ครับไม่เยอะ สามตัวบนสองตัวล่างเลขมักห้าสองเนาะนาหน่ย ครับแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ เอฟ ซี ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิงเพื่อถือรางวัลที่หนึ่งกับนาหน่ยสระบุรีฝันแม่นของเฮาครับเบิงเพื่อเป็นแนวทางครับ เนาะ
อืม
ครับผมมีอะไรเพิ่มเติมครับน้าหน่ย
จะไม่มีครับ เดี๋ยวใกล้ๆหวยออก ใกล้ๆเลขออกเลยครับ
ครับใกล้เลขออกก่อนเนาะ
ครับ
ครับผม
ใกล้เลขออกจะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
บอกใหม่
ครับ
น้าหน่วยขอบคุณค่ะ
ครับผม ให้ร่ำให้รวยนะครับ
ขอบคุณครับ
ให้ร่ำ
ให้
ค่
ให้รวย
ให้ร่ำให้รวย
ะ
ครับมีเงินมีเงินกันหมดทุก
ให้ร่ำให้รวยมีโชคใหญ่
ครับ
คนครับ มีโชค
ค่ะ
ครับผม
สาธุ
สาธุ
หมาน
สาธุครับนา
สาธุ
ครับ
หนุ่ยครับ
โชคหมาน
มื้อนี้ครับเอฟ ซี บ่าวแอมโลทงมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมโลทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ